สละโลกนะคนเราถ้าไม่สละโลกก็สละธาตุสละขันธ์สละอายตนะ สละสังขารสละธรรม ถ้าเราไม่สละโลกจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็จะเกิดความกังวลอยู่ตลอดเวลาเกิดความวิตกอยู่ตลอดเวลา เกิดความห่วงความหวงอาลัยเสียดาย เกิดการยินดียินร้ายนะเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจอยู่ตลอดเวลาเพราะว่า โลกนี้มีความ เป็นอนิจจังคือความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่สละโลกเราจะวุ่นวายมากชีวิตแต่ละวันแต่ละคืน เพราะว่าโลกที่เราต้องสละเนี่ยเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความ ทุกข์ความขัดแย้งแล้วก็เป็นที่เกิดแห่ง สารพัดปัญหาท่านจึงให้มนุษย์ทั้งหลาย สละโลก เพราะการสละโลกนั้นเป็นการสละทุกสิ่งทุกอย่าง สละบ้านเรือนสละที่อยู่อาศัย สละเครื่องนุ่งห่มสละยารักษาโรค สละหมด ทำไมต้องสละด้วยไม่สละไม่ได้หรือ ก็ต้องสละเพราะว่า คนเรานั้นอยู่ด้วยการเสียสละ เพราะว่าชีวิตที่เสียสละนั้นเป็นชีวิตที่ สำคัญมาก นะเพราะหากเราไม่สละ โลกนี้ก็ มืดมนนะเราก็อยู่ท่ามกลางความมืดมนความเศร้าหมองของโลก ท่านก็เลยให้เรามาเสียสละนะเสียสละ ออกจากโลก เพราะโลกนี้ไม่มีอะไรมากมันมีแต่สิ่งที่เราเรียกว่าสิ่งที่ต้องเสียสละออก เพราะในความเสียสละของคนเรานั้น ถ้าเรารู้ความจริงนะ ว่าโลกนี้เป็นโลกที่ยึดติดไม่ได้ เป็นโลกของการเปลี่ยนแปลง นะเป็นโลกที่ ไม่เที่ยงแท้และแน่นอน เราจึงต้องมีการเสียสละอยู่เสมอ เพราะทุกครั้งที่มีการเสียสละจะทำให้ชีวิตเรานั้นสงบ เพราะว่าในความวุ่นวายทุกวันนี้คนเราขาดการเสียสละ ยิ่งถ้าเราไม่สละแล้วมันก็จะเกิดการ กังวลวิตกนะเพราะว่าความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้อง ความไหลเชี่ยวของกระแสกรรม ของกิเลสและวิบากมานะทิฏฐิและตัณหาอุปทานอวิชชาของคน เพราะการสละธาตุ สละดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ ทำไม สละตาหูจมูกลิ้นกายใจสละรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ทำไมต้องสละเพราะถ้าไม่สละเราก็ยึดถือไว้โดยไม่รู้ตัวยึดติดไว้เกี่ยวข้อง ทำไมทหารต้องสละชีวิตเพื่อรักษาประเทศ ทำไม พระพุทธองค์จึงต้องสละทั้งชีวิตและความสุขสบายเพื่อที่จะได้โปรดสรรพสัตว์ เพราะว่าถ้าเราเสวยความสุขอยู่เราก็ไม่ได้ไปโปรดใคร แต่ถ้าเรา ไปโปรดให้เขาสละเหมือนเรา คนที่ไม่พร้อมจะสละก็เหนื่อยเปล่า ยิ่งทุกวันนี้นะถึงเราจะเป็นผู้เสียสละแล้ว คนส่วนมากไม่เสียสละก็เป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้ง เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง เกิดความ ขัดแย้งขึ้นมาในชีวิตได้ เพราะคนเราไม่อาศัยการเสียสละนี่เองทำให้คนเรา ผิดศีลผิดธรรมนะ ขาดสมาธิเสียสติหมดปัญญาที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบได้ ทุกครั้งที่มีการเสียสละขึ้นมาเนี่ย คนเราจะมีความสุข นะสุขที่ได้เสียสละ นะสุขสบายที่ได้เสียสละเพราะว่า ทุกครั้งที่มีการเสียสละนี่ของเราจะมีกำลังใจ นะมีกำลังใจ มีความสบายใจมีความสุข นะสุขใดไม่เท่ากับการเสียสละ นะท่านจึงลองให้เราหัดเสียสละกันบ้าง เมื่อเรามีการเสียสละบ่อยๆมากๆนานๆเข้าเราจะเกิดเป็นนิสัย เป็นความเคยชิน เราต้องเคยชิน นะ คุ้นเคยกับการเสียสละบ่อยๆมากๆนานๆอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเคยชินกับการเสียสละเสียแล้ว โลกนี้ก็ ไม่มีอะไรเพราะโลกนี้มันว่างเปล่ามันเหมือนกับมายา ถ้าเราพยายามจะไขว่คว้าพยายามจะยึดติดพยายามจะหมกมุ่นผูกพัน พยายามจะตั้งเอากับโลกเนี่ย ก็ผิดหวังเพราะว่าโลกนี้เป็นภาพมายา เป็นของหลอกลวงที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็ต้องเสื่อมสลายไป ถ้าเราไม่เคยชินไม่คุ้นเคยที่จะเสียสละ เราก็จะอาลัยเสียดาย กังวลวิตกห่วง เราก็ต้องสละแม้กระทั่งชีวิตนั่นแหละนะคนเราเพราะว่า ถึงเราจะสละบ้านเรือนสละพ่อแม่พี่น้องญาติคนรักศิษย์อาจารย์เพื่อน สละทุกสิ่งทุกอย่างได้แม้แต่เครื่องนุ่งห่มแม้แต่ยารักษาโรคแม้แต่เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆความสุขสะดวกสบาย เมื่อเราไม่สละเราจะเครียด เครียดกับภาระหนี้สินเครียดกับ สิ่งที่มันติดขัดข้องคาในกฎระเบียบกฎหมายกฎกติกาในสังคม ท่านก็เลยสละ เพศฆราวาสบ้างสละ ความเป็นปุถุชนบ้างเพื่อจะได้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดเข้าสู่อริยชนเข้าสู่ความเป็นพระอรหันต์ เพื่อจะได้ทำนิพพานให้แจ้ง ทุกครั้งที่เราเสียสละ ชีวิตเราจะ พ้นอุปสรรคพ้นปัญหาพ้น ความติดขัดข้องคาในเรื่องโลกในเรื่องชีวิต ทุกวันนี้คนเราแสวงหาได้มาทุกสิ่งทุกอย่างแต่เวลาต้องสูญเสียคนเราลืมสละสละไม่ทัน ซึ่งจริงๆถ้าเราสละทันเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรที่จะสูญเสียหรอก แต่เพราะว่าคนเราสละกันไม่ทันความเสียดาย นะห่วงว่าจะไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กินไม่มีที่ใช้ไม่มีของกินของใช้ไม่มีเครื่องนุ่งห่มไม่มียารักษาโรค ไม่มีความสุขสะดวกสบายไม่มีหน้ามีตาในสังคมไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี ซึ่งโดยความเป็นจริงแล้วก็คิดผิดเข้าใจผิด เพราะทุกครั้งที่เกิดการเสียสละขึ้นมาเนี่ยชีวิตเราจะเติบโตขึ้น เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตอะไรๆก็ดีขึ้นเอง ก็เลยมา สนับสนุน ให้เรามีการเสียสละ และทุกวันนี้พระเสียสละอะไรบ้างก็ทุกอย่าง นะแล้วใครว่าเสียสละบางคนที่คุ้นเคยกับการเสียสละเช่น ถวายบิณฑบาตเป็นนิจถวายเภสัชถวายที่อยู่อาศัยยารักษาเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องนุ่งห่ม การเสียสละนี่เองทำให้คนเรา คุ้นเคยที่จะ สละความทุกข์ด้วยสละความเครียดสละความแค้นสละความ กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ไปด้วยสละความตระหนี่สละความเห็นแก่ตัว สละความยึดติดสละความกังวลวิตกความหมกมุ่นผูกพันยึดติดในสรรพสัตว์ในสรรพสิ่งทั้งลูกเมียทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของ คนเรายิ่งสละได้มากเท่าไหร่ยิ่งมีความสุขเนาะ มีความสุขสุขเพราะว่า ไม่ต้องทุกข์เพราะความยึดติด แล้วพอเรายิ่งสละได้ทุกๆวันจนคุ้นเคยจนเป็นนิสัยเนี่ย ก็จะเป็นคนที่สละความทุกข์ได้ง่ายได้เป็นได้ถูกและได้เร็ว ท่านจึงให้หัดเสียสละ นะเรื่องเล็กๆน้อยๆสิ่งเล็กๆน้อยๆคนเล็กๆน้อยๆจนถึงที่สุดกระทั่งชีวิตสละได้หมด คนเราถ้าสละกระทั่งชีวิตได้นะวันนี้ก็ ไม่มีอะไรต้องกลัวหรือต้องกังวลหรือต้องวิตก ว่าชีวิตจะเป็นอยู่อย่างไรเพราะสละไปแล้ว นะสละหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราเห็นคนที่สละอย่างจริงจังเนี่ยเราจะ เห็นซึ้งถึงน้ำใจของเขา นะว่าเขาเป็นคนดีจริงๆดีอย่างไรดีที่เขาไม่ต้องเป็นทุกข์ ดีที่เขาไม่ต้องขัดแย้งกับใครไม่ต้องเบียดเบียนใคร ถึงจะดูเหมือนจะเสียเปรียบนะดูเหมือนจะไม่ฉลาดแต่จริงๆแล้ว เขาเป็นผู้มีปฏิภาณไหวพริบนะมีความดีมาก เพราะในคนคนหนึ่งที่จะเสียสละได้นั้นต้องอาศัยความที่เขา เห็นโทษเห็นทุกข์เห็นภัยในความยึดติด ในการหมกมุ่นผูกพันในข้าวของเงินทองสิ่งที่ได้มาด้วยแรงกายแรงใจด้วยสติปัญญา เมื่อเห็นโทษของความยึดติดเห็นโทษของความผูกพันเห็นโทษของความหมกมุ่น นะ ก็สละแม้สละแล้วก็แล้วไปทุกอย่าง บางครั้งเราต้องสละกระทั่ง สิ่งที่มีทั้งหมดในชีวิตเนี่ยนะเราต้องสละโลกด้วยซ้ำไป มันไม่ใช่สละ ทวีปหรือว่าประเทศหรือว่าอำเภอหรือว่าจังหวัดหรือหมู่บ้านหรือว่าตำบล หรือว่าแค่บ้านของเราเองที่อยู่ของเราเอง ข้าวของเรื่องสวนไร่นาของเราเองหาใช่ไหมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยแม้กระทั่งยศตำแหน่งหน้าที่การงาน ก็ต้องสละโลกกันแหละสละโลกคือทุกสิ่ง สละโลกแล้วธรรมะก็ยึดติดไม่ได้อีกมายึดติดธรรมะก็ไม่ก็ต้องสละธรรม เมื่อสละ ก็อยู่อย่างเสียสละแหละอยู่ยังไง สละกายแรงกายแรงใจสติความปัญญาความรู้ความสามารถเวลา นะ สละหมดแหละมีอะไรก็ต้องสละหมดเขาเรียกว่าอยู่อย่างเสียสละ อยู่ด้วยการเสียสละนะถ้าจะอยู่ให้เป็นในชีวิตในโลกนี้นะ ต้องอยู่ด้วยการเสียสละโลกถ้าจะอยู่ในธรรมนี้ให้ได้ก็ต้องเสียสละธรรม เสียสละโลกเสียสละธรรม จริงๆแล้วการสละโลกสละธรรมนี้เป็นสิ่งดีนะเพราะว่าทำให้ชีวิตคนเราเบาขึ้นสบายขึ้นเพราะนั้นทุกคนสละนะ สละแล้วทุกคนจะดี รู้สึกดีขึ้น